มีแหพร้อมได้พี่น้อง โอ้ ของแซ่บครับแนวนี้ เขาเอิ้นหน่อน้ำดินครับ
โอ้
นี่ครับ เป็นหน่อ หน่อขึ้นมาจากใต้ดินเขาเรียกว่า
โอ้ นี่นะ
ขาวจริง
นี่ครับ
เอาผ้าฟันเอา มันได้บ่ได้งามปานใดครับ เขาให้ใส่เสียมตัวเนี้ย กันเนี่ยมันก็ยากอยู่
โอ้ย อย่างงามนะเนี่ย
โอ้ คักหลายเนาะ
ปึ๊บ นี่ เย้ โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง
ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้บ่มีเวียกเฮ็ด
<laughs>
หัวหน้าหัวตาเพิ่นว่าพาไปหาหน่อไม้แหน่ว่าซั่น ได้สิจัดให้นะครับ
โอเค ไป มื้อนี้เฮาเดินทางนะครับ ไปหาหน่อไม้กัน ไป
หาทางงัดทางงัดเบิ่ง
สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ไปดูตรงที่มันมีหน่อไม้กันนะครับ
หลายแผล
นะครับ
หลายแผลหลายแผน สิพาพี่
โอ้โห มีแหพร้อมครับ
สิพาพี่พาน้องมาตึกแหพร้อม
ได้
ตึกแหนำหาหน่อไม้นำครับ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวคือเก่า
คนคือเดี๋ยวต้องเดี๋ยว
หน่อไม้นี่มันเป็นหน่อไม้ไอ้
หน่อไม้ป่า หน่อไม้ป่า
หน่อไม้ป่า
เขาเอิ้นหน่อไม้ไร่ครับ
หน่อไม้ไร่เนาะ เออ อาหารหน่อไร่ หน่อไร่ แม่นครับ เอาให้ตึกแหเลยบ่นี่
ตึกแหก่อนจะบาทครับ
บ่ เอาเบิ่งครับ พี่น้อง
ปลาสิกิน
ตึกวางไดเนาะนี่
เอาดีแล้ว เอานำทาง น้ำขึ้น น้ำขึ้นแล้ว โอ้ ก็ใส่ได้อยู่ส่วนนี้
<laughs>
ฟองครับ ฟองแล้ว
นั่น ผ่านบ่เนาะบาดนี้เนาะ ว่าสิได้ลงมุดบ่นี่
โอ้ น้ำบ่ลง น้ำบ่ลง
บ่
นี่บ่ บ่มี
<laughs> บ่ได้ว่าโต
บ่มีครับ เดี๋ยวผมไว้อยู่ครับ
มา ครับ มาฮอดแล้ว จุดนี้นะครับ จุดหาเห็ดก็แม่นจุดเดียวกันละ คือ ครับวันนี้เขากลับมาหาหน่อไม้ไร่นะครับหรือว่าหน่อไม้ป่านะ หาพ่อได้ไปแกงครับไปแกงกินแล้วก็ เอาได้หน่อไม้พ่อไปแกงนะครับเดี๋ยวเราสิไป ตึกปลานะครับวันนี้เอาแหมานำ มาเจ้าโซ่ฝีมือบ้านแหให้ เอาเบิ่งกันนะครับนะ มานบ่มานก็คือเก่าแล้วพี่น้องหาซ้ำได้พ่ออยากพ่อกิน
หน่อไม้อยู่เด้เนาะพี่น้อง
แม่นแล้วครับ นี่ จด
ผ่านบ่
ผ่าน แจ๋ว
แจ๋วครับ
<laughs>
นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้
โอ้หน่องามเนาะ
บ่มีผู้สาวมานำเนาะพอได้ทางงัดทางงัดเนาะ
โอ้หน่องามครับพี่น้อง
โอ้
สุดยอดครับ
ครับ
สองหน่อแล้ว
แต่ว่าเขาหาหนาแล้วมันอยากขึ้นสูงกว่าพี่น้อง
หน่อใหญ่เนาะ มันสิเอาได้บ่ล่ะ
เอาเดี๋ยว
ฮะ นี่
จะได้กินแกงหน่อไม้ได้หน่อไม้แรง
สุดยอดครับ นี่อีกหน่อหนึ่ง เพราะมันขึ้นสูงอะเนาะ
ครับ มันสิเบิดฤดูกาลมันน่ะ
ฮะ
มันสิเบิดฤดูกาลมัน มันเริ่มขึ้นสูงแล้ว
โอเค
เดี๋ยว ครับอู้ขาวๆอวบๆแกงแซ่บครับแนวนี้
ไป
เขาเอื้อนนอนั่งดินครับนี่อู้ยครับ
โอ้ แม่นบ่น่ะ
แม่นนอนั่งดินครับ แต่ว่าหันบ่มีอาวุธนะครับใส่ผ้า จักสิไปใจ
นอนั่งดิน
แม่น
มันอยู่ในดินเด้อ
อยู่นั่งดินครับ มันอยู่น้ำดิน เป็นนอขึ้นมาจากใต้ดินเขาเรียกเอื้อนนอนั่งดิ้น
โอ นี่นะ
ครับขาวจูนพูน
นี่ครับ
เขาเอาผ้าฟันเอาได้บ่ได้งามปานใดครับเขาให้ใส่เสียมตัว้แนวนี้
โอ โอ้งัดเอาอยู่ใต้ดินเลยแม่นบ่
แม่นคันมากก็มาน้ำเมียหรือว่ามาน้ำน้องน้ำนุงน้องบ่นุงแห่งดีแห่ง
<laughs> ว้าวไป
พอได้ทางงัดทางงัด เอาเฮ็ดใจครับ แต่รกแต่แรกเนี่ยตัวมากับหัวหน้าคนนี้
<laughs>
กันเขาสิว่าหัวหน้าเจ้า
นี่ครับนอนนั่งดินนะพี่น้องนะมันสีโอ้ขาวเนาะหนวดขาวอวบอวบ
โหดเนาะ
โอ้แต่เสียดายคันมันมีเสียมนี่ได้เลิกกว่านี้เนาะ
เนี่ย
พี่น้อง
อุ้ย
เอ้ย
เอาไปฝากเมียจัก10นอนเนี่ยนี่เอ้ยคักเลยเนาะ
เอ้ยถึกใจคักเลยอะ
เออคัก
สุดยอดเลยพี่น้อง นอนนั่งดินครับยังมีให้เห็นอยู่พี่น้องเลย ครับ
ของงามๆยังมีอยู่เนาะ เอ
นี่ได้อี้กสองครับ
ยครับ อู้ ขายเนี่ยตอนขันเนี่ยอู้คือขักแต่ว่า ตอนโอ้
<laughs> แต่ทีแล้วมาหาหน่อย
งาไผ่กอตาพี่น้อง โอ้ยพ่อนอนนั่งดิดอีกแล้วครับ
นี่ โอ้ส่วนครับพี่น้อง บ่ได้เอาเสียมนะเอาแต่มีด
ผู้ใดสนใจอยากมาหาก็มาเด้อครับ มาหาแก้วน้ำยางสดเด้อครับเดี๋ยวสิพามาหา มันแจ้งซี่โคตร พอได้อยู่ได้กินอยู่ โอ้ยครับ คักคักคัก โอ้
<laughs>
คักอยู่หัวหน้า
คักคัก นี่ครับ หน่อไม้เฮา นี่ป่าเดียวเลยนี่พี่น้องแต่ละถุง
นี่ไปทาง ยอดมาสิ ยอดมาสิ
ดีแล้วพี่น้องเลยหาหน่อไม้ก็หมดไปแนวนี่ที่ครับ
หมดหมด รอด ภาษาไทยรอด
รอดเด้อ
เจ้าไผ่สิหัวขวนไผ่เนาะรอดว่าครับ ภาษาอีสานบ่หมดภาษาไทยว่ารอดว่า หักหลายเนาะ ว่าจะได้แกงหนึ่งเนาะ
พี่น้องเดี๋ยวแกงนึง โอเคแล้วนะว่า หนอนนั่งดิน ขนาดโซ่โซ่โซ่หน่อย
อุ้ยครับ แจ๋วครับ โอ้
มาไปต่อครับ
ไป
อีกจังหน่อยนึง ตัวนี้อันนี้ตัวนี้
ฮะ มันอ่อนหน่อยหน่อย
นี่ครับโอ้หนองามนะ กำลังงามเลยครับพี่น้องครับเนี่ย
สูงๆนี่ละพี่น้อง
จังสี่ก็เอา
จังสีก็เอา
เออ
คนขี้ร้ายอยากกินของงามบ่ได้กินหรอกครับ
<laughs>
ขี้ร้ายบ่มีเสียมมีไทย เห็นว่าขี้ร้ายก็หัวจักของงามอยู่พี่น้อง คันแนวนี่ก็อยากอยู่
<laughs>
แม่นบ่ว่า
ขาวๆบ่
กินผู้เดียวกินเบิดอยู่ว่าหรอพ่อน่ะ เอาอยู่ก่อน
ไหนไม่เยอะครับ
นี่แน่อยู่ว่า
บ่ได้ไป
มันขึ้นสูงตาตาย แต่ว่าแนวนี้แล้วเขาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง
เฮ้ย
นี่
นี่นะ
แม่น
เดี๋ยวไอ้หน่อสูงๆนี่นะจะเอาเขาไอ้ไปเฮ็ดไอ้หน่อไม้ถุงไอ้
แม่น แม่นปอกออกไปเฮ็ด
ที่ต้มแล้วเหลืองๆอ่ะนะ
แม่น
เอานี่ครับเอาเขาจังซี่
เฮ็ดหน่อไม้ถุงเฮ็ดหน่อไม้มันบ่เปื่อยครับมันเก็บได้โดนนี่ครับเขาเอาจังซี่ครับ
นี่นะ แบบต้นใหญ่แล้ว
นี่ครับ นี่ข้าวแบบนี้
อืม
ปอกมันก็สิได้ยาวกว่ากันครับ
อืม
เวลาปอกแล้วมันสิได้ยาวคอยาวใส่ถุงก็งาม
ขอยาวใส่ถุงก็งามเนาะ
แม่น
โอเค
เพราะว่าโตอ่อนๆขาวๆงามๆเข้าไปแกง
ปกติเดี๋ยวก็ หัวหน้าเพิ่นบ่ค่อยหาปานใดดอกหน่อไม้ ของย่างบ่เป็นเพิ่นบ่ค่อยหาปานใดเด้ <laughs> ของติงบ่ได้ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยหาดอก ของติงบ่ได้บ่หานะหัวหน้าแจ๋ว
เพิ่นมาหาแต่หนูหาแต่กบแต่เขียดเนาะ
มื้อนี้ก็มาหาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับนะหน่อไม้ พอแล้วว่าหัวหน้าให้จังได๋
เดี๋ยวเอานี่ก่อนนี่มา นี่พี่น้อง มาถือสวงถืองามมันถึงครับ
สุดยอด
หน่อหนึ่ง
นะ
โอ้โห ครับ
ขาวอ่อนล้วน
ขาอวบๆเลยงามกากๆเลยหุ่นดีครับ
ขายาวๆเนาะยาวๆอวบๆ
เอาซ้ำนี่ละเนาะหัวหน้าเฮา บ่ไหวดอก
พอแล้ว
เมื่อยดอก ไปอาบน้ำอาบใน พี่น้องซ้ำนี่ก่อนครับหน่อไม้
ครับ
เดี๋ยวไปหาอาบน้ำดังไข่ก่อนหมุนปลาหน่อไม้มันไข่ร้ายพี่น้องครับ
<laughs> โอเคครับผมไปแต่ทำนี่ก็พ่ออยากพ่อกินเหรอครับพ่อได้เอาไปหยังหลายนะพี่น้องนะเอาไปกินนะทำนี่นะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันอยังหม่องแจ้งๆเป็นแปลนพี่น้อง
เดี๋ยวมันหมดฤดูกาลมัน
นี่ครับพี่น้อง เอาแค่มาหาแค่พอกินนะครับ ก็ถือว่าโอ้นี่แกงนี่ กินนี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลยแกออกมาได้หลายบ่ล่ะหัวหน้า
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
หลายเลยเนาะเอานะครับเอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอาแค่พอกินนะครับเพราะบ่ได้ หาไปขายไปหยังนะ หาไปแค่ หาแค่ไปอยากไปกินนะครับ ถ่ายพี่น้องในเบื้องนะ การหาอยากหากินนะครับวิถี ชีวิต ของถิ่นเฮาเนาะ เดี๋ยวสิไปตึกแหครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันอยู่บ่งเป็นแปลนนะครับนะกับการหา หน่อไม้ไร่นะครับ อู้ขั้น <laughs> หมุดปลาขั้นนอนน่ะ นี่ดอก
อู้นั่นขาวคุณพูนได้เอาอยู่บ่
ฮะนอนน่ะบอกเอาแม่น่ะ
ตั้งเผือกอยู่ในป่าบ่
นี่นะครับ
โอ้หัก
เอ้าหักจ่อย
โอ้
โอ้
นอนขี้ดินทรายครับนอนน้ำดิน
นอนนั่งดินนอนทราย
ครับ ดินทรายดินงาม ดินงาม
นอนนั่งดิน
โอ้
โอ้เอาง่ายคักเนาะจวดเลย
ดินทราย สองนอ
ไป สิคำ
นี่มันมีเด้
ฮะ
ตอนนั้นบ่มี ไป
ไป
บอกพี่บอกน้องให้ที่ล่ะ
ฮะ
บอกพี่บอกน้องให้ที่ว่าหาอยากกินหน่อไม้จะมาจังไรนี่
เอา โฆษณาเบิ่ง
เขาจะไปใจมาใจ
โฆษณา โฆษณาเด้อล่ะ มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องผู้ใดสนใจอยากกินหน่อไม้ สมมุติว่ามาบัดแจ้งสิโคตรเดี๋ยวไปบ่ถือมาบ่ถือสิไปจังไดมาจังได ให้เบิ่งเบอร์ข้างหลังนี่เด้อครับ
นี่ครับ ติดต่อมาที่
ติดต่อมานี่ครับ
เสี่ยแจ๋วน้ำยางสดนะครับนะ เบอร์โทรนี่นะครับนะ 0629163471 นะครับ เบอร์ไหน แล้วก็
นี่นะครับ
0943323453 นะครับนะ ผู้ใดอยากมาหาหน่อไม้เนาะ อยากมาหาหน่อหมอกหน่อไม้บ่ฮู้เส้นทางมานะครับนะก็โทรมาสอบถามนะครับ เสี่ยแจ๋วน้ำยางสดครับผม
เดี๋ยวสิบอกช่องทางมาเนาะ
โอเคครับผม
มาบ่ถือเดี๋ยวสิพามา เอาหลายหลายเด้อพี่น้องเนาะมา
เอาซ้ำหนีซื้อ
เอาอันบ่เอาคนอย่าง
เอาพอได้อยากได้กินนะครับ นี่แหละครับหน่อไม้เขาหามาได้ คือว่าไง
เนี่ยคือว่าใส่ได้อยู่ ก็ได้อยู่ได้กินอยู่แน่เนาะ
นะครับ หน่อนั่งดิน เป็นหน่อนั่งดิน
งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่มือขนาดเดียว
คันแกงคือว่าใจหัวหน้าที่ เนาะ นี่คือครับ อุ้ยครับพี่น้อง
โอ้ย อย่างยำนะเนี่ย
โอ้ หลากหลายเนาะ
ครับ หาให้พี่น้องดู
ผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวเนี่ยคักเลยเนาะ ไปหาหน่อไม้มาอยู่เนาะ ไปต้อนลูกต้อนเมียเนาะ
เป็นข้าวตัดนี่
แม่นเนาะ ตัดเลย ตัวนี้ถ้ามันอ่อนก็ตัดเอาอยู่นั่น ต้มเอาไปทิ้ง ตัวนี้เขาตัด ตัดเอง ตัวนี้เขาก็ตัดเอาหน่อย เขาตัด
ตัดปลายมัน
ตัดปลายแล้วก็เอาตามเขาปอก ต้มแล้วก็ใส่ถุงมันดีๆ ต้มตอนร้อนๆ เดือดๆ หยิบขึ้นมาใส่ถุงห่อ
เอาไปแกงนี่ ถ้าว่าอย่างไงเขาต้มหมดก่อนเลยมัน เขาก็เอาตัด ตัด ตัด ตัดไปมันอ่อนเนาะ โอ้ย นอนนี่สุดยอดเลยครับ พี่เจ้าเอามาเล็ดแห้ง
แต่ว่าก่อนอื่นสิเมื่อเปลี่ยนแผนเลยพี่น้องวันนี้
อาบน้ำ
อาบน้ำว่านแหน้ำ
วานแห
ตึกแหน้ำว่านแหนี่
เดี๋ยวไปเบิ่งจะเข้าครับพี่น้องมันวานแหสิได้บ่เนาะเดี๋ยวจัง
ร่างตัวร่างตัวน้ำนี่แหละครับมันค่ายครับหาหน่อไม้
ไปคลิป ที่หลังปะ ไปวานแหเบิ่งจักบาทที่ใดบ่นะครับผมพี่น้อง
บ่ได้ก็เมื่อ ตั้งอาบน้ำเมื่อน้ำค่าย
อันนี้เขาบ่ต้องล้างตัวบ่ต้องล้างเนาะต้มเลยแม่นบ่
ถือน้ำแห้งค่าย
เนี่ย อ้าวไปเบิ่งครับว่านแห
ปุ๊บ โอ้ยหมานี่เด้อ รอครับพี่รอ
อันนี้
สองตัวบ่
อันนี้
ออกไปละตัวหนึ่ง ออกไปละ
ได้อีตัวหน่อยพี่น้องนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ได้สามครับ
สามเนี่ย น่ะ
น่า
เอาได้จีอยู่หรอก
ได้กี้เดียวได้กี้เดียว
<laughs>
โอ้ยแหกับขาตาย
เอาคู่มาใส่
ไปแล้ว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 พี่น้องไปแล้ว
แบบนี้นะ มากกว่านะ จะไป
พี่น้องพี่น้อง เป่าโม่งครับ
นี่มาโอ้ เดี๋ยวครับ หาไปวานแหกันมา นี่เย้
ก็อยากให้หัวหน้าหัวตาเฮามาที่เนาะผู้ซอยเฮาเนาะ คือสิคักเนาะ
นี่ เล่นน้ำแล้ววะ เอา
เอาเลยครับ
ลงเลยลงโซ่พี่รอท่องงอเบิ่งน้ำไม่แห้งอ่ะ
ไม่ย้ายว่ะ แห้งอยู่เนาะ
เออ
อาบน้ำเมื่อกี้เนาะเขาเบิ่งเนาะ
เออ
เบิ่งครับ
โอ้ยเอาไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอามาเลิกกันแล้วงั้นเนาะ
เฮ้ยกลับได้บัด
กลับมาได้วะ
กลับได้บัด
ไปล่างค่ายหน่อใหม่นะครับนะ อู้นกลับไปหอดผุดนะครับ
พอใส่ได้อยู่ครับ
แจ้ว
อาบพี่ล่ะมันไข่เลยนี่
บ่
เฮ็ดแต่บ่ได้เอาสบู่มา
ว่ามันเปียกมันจืด
อาบให้พี่น้องเขาเบิ่ง น้ำ หาหน่อไม้แล้วมาขายเนาะ
ครับนี่เป็น เขาเอิ้นหยังของหัวหน้าตาดเงาเนาะ
ฮะ
เอ้ยบ่แม่น
ทะเลครับทะเล
ไอ้
ทะเล
ท่าแร่ท่าแร่
ทะเล
ท่าแร่นะครับนี่เขาเอิ้นท่าแร่นะตาดเงาสิอยู่ด้านหลังลงไปอีกนะช่วงนี้ฝนตกนะครับ น้ำผู้ไหลลงมาหลายนะครับนะน้ำลงมาแห้งนะ ก็ถ้ามีโอกาสก็สิได้มาหว่านแหให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับมาก่อยปลานะ
ทะเลทะเลครับ
ก่อยปลาให้พี่น้องกินเบิ่งนะครับถ้ามีโอกาสนะพี่น้องนะมื้อนี้เฮามาหาหน่อไม้กันครับนะก็
แมนครับแมน บ่ได้ตั้งใจมาเนี่ยนี่ครับ
ครับ
มาหาหน่อไม้เลยคือ
เดี๋ยวจะปิ้งปลานะครับ กินนะจักน้อยนะครับเพราะมีแห้งเดี๋ยวก็สิกลับกันนะครับ
เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องกินน้ำเลยต
กินีปิ้งปลาพี่น้อง
มาครับพี่น้องกินปิ้งปลาครับมานี่ เดี๋ยวเขาก็กิน ปิ้งปลาแล้วก็สิออกเดินทางกลับกันแล้วครับมา หาอยากหากินให้พี่น้องเบิ่ง
ปลาซิวหางแดงครับนี่
รู้ว่าหรอ ฮะ รู้อยู่ พักยังไง
ตัวนี้ เขาเอิ้นยอดอะร่างครับ กินกับกล้วยปลาปิ้งปลาแซ่บครับ พ่อแม่เพิ่นพาว่าพากิน วิถีชีวิตของ คนบ้านนอกเฮา
โอ้ยเยอะมาก
แซ่บครับแซ่บ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แม่นบ่ล่ะ
ลองมึงลองมึง
หาล่างเนาะ
แซ่บแซ่บครับ เบื้องกลางนี่นะครับ คนกินเปลือยมันธรรมดา
ป่า นะครับพี่น้องกินแล้วมันซ่า กินแม่ตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งตัวใหญ่
โอ้แซ่บครับแซ่บ อันนี้เขาเรียกว่าที่ร่างครับพี่น้อง ที่ร่าง กลางหลาย ต้องพักโหหลายๆมันก็สิบ่มีกลาง แซ่บครับ หมู่ฟิวข้างนอกนี่บรรยากาศข้างนอกพี่น้องเนาะ
ดี วิวสวยวิวงามครับพี่น้อง
น้ำตกครับน้ำตกเขาเรียก
ทะเล บรรยากาศดี ปิ้งปลาแซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ
ครับ
เที่ยวมั่วไปครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะพี่น้องนะนี่คลิปหาอยากหากินให้พี่น้องนะครับกันไปต่อไปอีก แต่ว่าสำหรับมื้อนี้นะครับกับ มาหาหน่อไม้นะก็มาหากินแค่พอประมาณนะครับนะแค่ไปเอาไปกินนะครับบ่ได้หาหลาย
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
ครับ
แกน
มาไทยพี่น้องนะครับหน่อไม้ป่าหน่อไม้ไร่ นะครับ วันนี้ก็บ่มีหยังนะครับก็ปิ้งปลากิน กินเหล็กนะครับนะกิน แล้วก็ศิลาที่พาน้องนะครับไปจะเพียงสำนีนะครับผมคลิปหน้า พบกันใหม่นะครับเมื่อที่ไปหาอย่างหาเบิ่ง
หากับปู
อันนี้
ไปเลยบอกคือถาเบิ่งก่อนบ่ถาเบิ่งก่อนครับ
เดี๋ยวถามเบิ่งนะครับ
นั่น คือเปลี่ยนแผนเนาะถาเบิ่งครับ
เดี๋ยวไปถามเบิ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กินปิ้งปลากันต่อครับ